กลับมาที่2ของรายการแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมๆแล้วใช่ไหมคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทอผ้า สัปดาห์นี้เราก็คงยังอยู่กับพี่ใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ใหญ่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือว่าผ้าเนื้อผ้าก่อนที่จะทอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จริงๆแล้ววัสดุที่เราเอามาทำการทอนะคะ ผ้าเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือจากพืชแล้วก็จากสัตว์ ถ้าพืชเนี่ยก็จะเป็นฝ้ายนะคะ จากสัตว์เนี่ยก็จะเป็นไหม ทีนี้เรามารู้จักฝ้ายกันก่อนดีไหมคะ ฝ้ายนะคะ ฝ้ายเนี่ยมี2แบบนะคะ ก็คือฝ้ายตุ่น ฝ้ายตุ่นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล อันนี้จะเป็นฝ้ายเนาะ มีฝ้ายกับฝ้ายตุ่นนะคะ ทีนี้เวลาเราจะทำอะค่ะ เราไปเก็บดอกฝ้ายมาใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องแยกเมล็ดออกจากปุยฝ้ายโดยใช้อิ่ว นะคะ อันเนี้ยใส่ลงไปแล้วก็หมุนนะคะ เพื่อที่จะแยกเมล็ดออกจากปุยฝ้าย น้อง น้ำเพชรรู้จักดอกฝ้ายไหมคะนะคะ มันจะมีกลมเป็นปุยแล้วก็มีเปลือกหุ้มอยู่นิดนึง แล้วทีเนี้ยเขาก็จะดึงออกมา แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีเม็ด
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้เขาจะต้องแยกไอ้ปุยฝ้ายอะค่ะ ออกมาจากเมล็ด ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ พอเราแยกเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำยังไง เราก็จะต้องทำให้มันเป็นปุยนะคะ โดยใช้ไม้กงด้านนี้นะคะ
แล้วไม้กงเขาจะช่วยอะไรได้เหรอคะ
ไม้กงเนี่ยก็จะดีดฝ้าย ทำให้ฝ้ายเนี่ยมันฟู เวลาเขาดีดนะคะ ก็จะดีดดีดดีดนะคะ
อ๋อ
จนมันเป็นปุยฝ้ายฟูใช่ไหมคะพอมันเป็นปุยฝ้ายแล้วเนี่ยค่ะ เราจะทำยังไงต่อ เราก็จะเอาไม้ม้วนฝ้ายนะคะ ก็คือไม้แบบนี้
ใส่ไปในนี้เหรอคะ
ม้วนปุยฝ้ายอะค่ะ ให้กลายเป็นหลอด แล้วก็มาม้วนนะคะ แล้วก็ดึงออกมาก็จะได้เป็นหลอดแบบนี้
อ๋อคือเขาจะเอาฝ้ายมาไว้ตรงหลอดแล้วเขาก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ดึงหลอดออกอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เลยได้เป็นหลอดแบบนี้ พอได้เป็นหลอดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงต่อ รู้ไหมคะ เราก็จะเอาไปเข้ากับเครื่องในนะคะ เพื่อที่จะดึงฝ้ายเนี่ยให้เป็นเส้นนะคะ อันนี้เราเรียกว่าในนะคะ
แล้วทำไมเขาไม่ดึงให้มันเป็นเส้นตั้งแต่อันนี้อะคะ
มันดึงไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเป็นเกลียวอย่างนี้ก่อน เป็นหลอดอย่างนี้ก่อน แล้วถึงจะดึงนะคะ เส้นใยมันก็จะยาวขึ้น เป็นเส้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 นไป
แล้วเขาจะดึงในแนวไหนคะแนวนี้หรือว่าแนวนี้อะคะ
แนวนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นยังไง
แล้วเขาก็จะสาวสาวไปเรื่อยๆ มันก็จะยืดไปเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ
ก็คือก้อนหนึ่งต่อหนึ่งเส้นหรือเปล่าคะหรือว่าได้หลายเส้นเลยต่อก้อน
อ๋อ เส้นเดียวแต่ว่ามันยาวอะค่ะ จากก้อนเนี้ย มันก็ดึง
อ๋อคือได้เส้นเดียว
ค่ะ
มีตัวอย่าง
ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่พอเราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ในในอะค่ะ พออยู่ในในเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอามาใส่ในเปีย
แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้หรือเปล่าคะ
อันนั้นเป็นกวักค่ะมันไม่ใช่ในกวักนี้ก็สามารถที่จะเก็บเส้นได้ไว้
อันนี้ก็คือเป็นเส้นด้ายเหมือนที่เราไปเย็บผ้าในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้เราต้องเอาไปทอก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราก่อนที่จะทอค่ะเราจะต้องไปทำการมัดย้อมค่ะ
อันนี้เราอยู่ในขั้นตอนไหนเหรอคะ
เมื่อกี้เราขั้นตอนของการได้เส้นฝ้ายมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนการย้อมนะคะเราจะมีด้านนี้จะเป็นการย้อมครามนะคะด้านหลังเนี้ยค่ะน้องเห็นไหมคะว่าจะเป็นใบครามนะคะอันนี้จำลองมานะคะการย้อมครามเนี่ยเขาจะต้องเก็บครามอะค่ะตอนเช้ามืดนะคะก่อนน้ำค้างตกเขาเรียกว่ามันยังมีสดแล้วก็
ฝ้าย ค่ะ
สารที่อยู่ในเนื้อครามอะค่ะมันจะมีความสดอยู่เวลาเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมัดค่ะเพื่อให้มันเป็นฟ่อนก็คือเป็นกำๆนะคะแล้วก็เอามาใส่ไว้ในโอ่งนะคะหรือว่าในไหนะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะประมาณ 1-2 1-3 วันนะคะทิ้งไว้เพื่อให้ครามเนี่ยมันเปื่อย เพราะว่าครามเนี่ยมันแช่น้ำแล้วมันก็จะเปื่อย
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเขาแช่น้ำอยู่ใช่ไหมคะ
พอมัน ใช่ค่ะแช่น้ำแล้วเวลาระหว่าง 1-3 วันที่เราแช่ไว้อะค่ะเราจะต้องทำการกลับก็คือพลิกข้างล่างขึ้นมาข้างบนกับครามนะคะ
เหมือนหมุนไปเรื่อยๆอะ
หมุนไปเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้เราก็ทิ้งไว้จนถึง3วันครามเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสี
ค่ะ
นะคะเป็นสีเขียวอมฟ้าพอเปลี่ยนสีเป็น
จากตอนแรกสีอะไรอะคะ
สียังไม่มีสีค่ะ
สีขาว
ยังไม่มีสียังเป็นสีของน้ำใสๆอยู่แต่เวลาครามเนี่ยมันเริ่มเปื่อยมันก็จะกลายเป็นสีเขียวอมฟ้า
สีฟ้า อ๋อ
ค่ะพอได้เป็นสีเขียวอมฟ้าแล้วเนี่ยเราก็ทำการขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราแช่ครามไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
1-3 วันแล้วแล้วน้ำครามเนี่ยก็กลายเป็นสีเขียวอมฟ้าแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาเศษนะคะทิ้งออกไปเอาเศษทิ้ง
ก็คือเราเอาน้ำ
นะคะแล้วก็จะเหลือแต่เนื้อครามก็คือเนื้อครามเนี่ยก็เกิดจากใบครามที่มันเปื่อยแล้วมันก็จะเหมือนเป็นเละๆเหมือนโคลนนะคะอันนั้น
ก็เหมือนว่าเขาจะเอาก้านใช่ไหมคะเศษก้านทิ้งไป
ก้าน ทิ้งไปก็จะเหลือแต่เนื้อครามนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เติมปูนลงไปเพื่อปรับสภาพนะคะให้เหมาะกับการเอามาย้อมนะคะ
ปู
แล้วก็จนเนื้อครามเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมเขียว
สีนี้เหรอ
นะคะแล้วก็ทำการกวนสัมผัสอยู่นะคะให้สัมผัสกับอากาศแล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะคะ พอเราทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ปล่อยให้ตกตะกอนนะคะแล้วก็เก็บเนื้อครามเอาไว้ก็คือเทน้ำทิ้งแล้วก็จะเหลือแต่เนื้อครามแล้วเราเก็บเนื้อครามอันนี้ค่ะไว้ใช้ได้หลายปี
ค่ะ ค่ะ หลายปีเลยเหรอคะ
ค่ะหลายปีเลยแต่ว่า
คือใช้แล้วก็เก็บใช้แล้วก็เก็บเนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะก็คือว่าเราทำ เนื้อคามขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะเอาไปย้อมผ้าใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำไว้แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยก็ได้เราทำไว้ก่อนแล้วเราเก็บไว้ใช้ปีต่อไปก็ได้หรือว่าปีถัดไปก็ได้นะคะแต่ทีนี้ เวลาเราจะใช้ขึ้นมาเราก็จะต้องมีการทดสอบอะค่ะว่าเนื้อคามที่เราทำไปเนี่ยมันเอามาย้อมผ้าได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาทดสอบโดยเติมน้ำขี้เถ้า
ค่ะ
นะคะและก็ปูนดิบลงไปถ้าเกิดคามที่เราเก็บไว้อะค่ะมันเกิดฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่าคามเนี้ยใช้ได้เอามาย้อมผ้าได้แต่ถ้าเกิดว่าพอเราใส่พวกน้ำขี้เถ้าหรือว่าปูนดิบลงไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิดฟองอากาศอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าคามเนี้ยเสียเราไม่สามารถย้อมผ้าได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำใหม่เพื่อที่จะเอามาย้อมผ้า
คามที่ว่าการที่ทดลองเสียหรือไม่เสียค่ะก็คือคามที่เราใช้มาหลายปีหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคามที่เราทำขึ้นมานี้แล้วค่ะแล้วเราเก็บไว้เรายังไม่ได้ใช้นะคะคือเราเก็บไว้ในหม้อแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะเอามาใช้ในการย้อมอะค่ะเราก็มาดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก็เลยต้องเอาน้ำปูนใสกับ
อ๋อ ก็มาดูค่ะ
น้ำขี้เถ้ามาใส่ลงไปทดสอบว่าใช้ได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะเวลาเราทดสอบแล้วนะคะปรากฏว่าคามเนี่ยมันใช้ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องทำการโจกคามนะคะ10 ถึง 15 วันนะคะเพื่อให้เนื้อคามเนี่ยมันสัมผัสกับอากาศแล้วก็เนื้อคามเนี่ยมันเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเขียวอมเหลืองพอมันกลายเป็นสีเขียวอมเหลืองแล้วค่ะเราก็สามารถที่จะเอาผ้าเนี่ยไปย้อม พอเราใส่ลงไปย้อมใช่ไหมคะพอเราย้อมลงปุ๊บให้เรายกขึ้นมาแล้วทำการกระตุกผ้าให้ผ้าเนี่ยสัมผัสกับอากาศ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องน้ำเพชรสังเกตนะคะว่าเวลาเรากระตุกผ้าเนี่ยจากที่ผ้าเนี่ยจากที่น้ำเนี่ยมันเป็นสีเขียวอมเหลืองใช่ไหมคะแต่เวลาเรากระตุกเนี่ยผ้าเนี่ยจะกลายเป็นสีน้ำเงิน อันนั้นก็คือเป็นคุณสมบัติของ เนื้อคามนั่นเองซึ่งในเนื้อคามเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่า indigo blue
อินโกบู
ซึ่งตัวนี้ค่ะเวลามันสัมผัสกับอากาศเนี่ยมันจะได้เป็นสีครามหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราย้อมครั้งแรกเนี่ยอาจจะได้สีครามเนี่ยมันยังไม่เข้มเราก็ต้องย้อมหลายๆครั้งเพื่อเพิ่มความเข้มของสีค่ะ
แล้วแสดงว่าผ้าที่เราจะได้ค่ะก็ต้องได้จากสีครามอย่างเดียวเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วสีเนี่ยอันนี้เป็นการย้อมคามใช่ไหมคะก็จะได้สีน้ำเงินเนาะซึ่งคามเนี่ยก็เหมือนกับหม้อห้อมแต่คนละตัวกันนะคะหม้อห้อมก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันแต่หม้อห้อมเนี่ยจะเป็นพืชที่อยู่ทางภาคเหนือ แต่คามเนี่ยจะอยู่ทางภาคอีสาน
อ๋อค่ะ
ค่ะหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะแต่ว่า จริงๆแล้วสีที่เรามาย้อมอะค่ะจริงๆมันมีมากกว่าคามมากกว่าหม้อห้อมมันมีสีอื่นด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะคะในสีต่างๆ
อย่างเมื่อกี้ก็คือสีฟ้าครามใช่ไหมคะ และอันนี้ก็คืออะไรคะ
ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีย้อมอะค่ะแต่ว่าเป็นสีย้อมที่ได้จาก พืชชนิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ผลมะเกลือใบสักใบหูกวางขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะให้สีที่หลากหลายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์อะค่ะก็จะมีตัวหนึ่งนะคะที่สามารถให้สีได้นั่นก็คือคลั่ง
ละ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการย้อมสีผ้านะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราได้สีผ้ามาแล้วเราก็เอาไปทอให้เป็นผ้าใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเราย้อมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทอเป็นผ้าเป็นผืนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกี่ทอผ้ากัน
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้คือการทอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นกี่ทอผ้านะคะส่วนอันนี้เราเรียกว่ากระสวยนะคะอันนี้เราเรียกว่าฟืมแล้วก็ข้างล่างเราเรียกว่าตะกอนะคะ
ใช้ลงลาย เอาไว้ทำอะไรอะคะตะกอ
ไว้สลับลายผ้าค่ะเวลาทอ
ยังไงคะสลับสี
ใช่ สลับสีใช่ค่ะแล้วแต่ว่าลายที่เราทำขึ้นมาค่ะเป็นลายอะไรแล้วถ้าเกิดว่าลายที่มันมีความละเอียดมากๆค่ะเราก็จะต้องเพิ่มจำนวนฟืมแล้วก็เพิ่มจำนวนตะกอเข้าไปค่ะ
ขาวน้ำเงิน ก็จำเป็นไหมคะว่า คนในสมัยก่อนต้องทำเป็นทุกคนนะคะ
อันนี้ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องทำเป็นทุกคนนะคะอันนี้ส่วนมากก็ เขาก็จะทำใช้กันในครัวเรือนนะคะแต่ในครัวเรือนหนึ่งเนี่ยอาจจะเฉพาะเป็นผู้หญิงเนาะนะคะที่ทำเป็นเครื่อง เป็นเสื้อผ้าไว้นุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะและณตอนนี้ก็ยังมีคนอนุรักษ์ไว้แล้วก็มีการถ่ายทอดอยู่แต่ก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปค่ะ
ก็คือได้พวกนี้ก็คือที่มาจากการที่ไปย้อมสีเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ผ้าแล้วอะค่ะ แล้วเขาจะ รู้จำนวนไหมคะว่าต้องกะก่อนทำไหมคะว่าต้องประมาณเท่าไหนเท่าไหนอะคะ
อ๋อใช่ค่ะช่างที่เขาทำอะค่ะเขาจะต้องรู้ว่าผ้าที่ทำเนี้ยค่ะเขาจะต้องการกี่เมตรความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแบบหรือว่าลวดลายที่เขา รังสรรค์ขึ้นมาค่ะเมื่อกี้เนาะเราเห็นแล้วใช่ไหมคะกี่ทอผ้านั้นเนาะเราก็จะเอาเส้นด้ายอะค่ะมาทอซึ่งขึ้นอยู่กับลวดลายที่ ช่างเนี่ยเขาคิดขึ้นมานะคะโดยเอาผ้าเส้นด้ายเนี่ยไปย้อมนะคะแล้วก็เอามาทอซึ่งเราจะเห็นว่าผ้าที่ได้เนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าฝ้ายนะคะเกิดจากการมัดย้อมแล้วก็เอามาทอให้เกิดลวดลาย
งั้นลายอันนี้ก็คือการที่เขาใช้ข้างล่างที่พี่บอกเมื่อกี้ก็คือสลับกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องสลับตะกอแล้วก็ฟืมนี้ก็จะขยับด้วยมันจะสัมพันธ์กันนะคะเพื่อที่จะสลับให้เกิดลวดลายส่วนกระสวยเนี้ยค่ะก็จะใช้ในการเดินเส้นพุ่งให้ไปกลับไปกลับมาค่ะ ให้ได้เป็นผืนขึ้นมา
วันนี้น้าเพชรก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับการทอผ้าน้าเพชรก็ต้องขอให้พี่ใหญ่ช่วยเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านค่ะมาเที่ยว
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของเราอะนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น 6 นะคะ ซึ่งจะดูว่าพิเศษกว่าชั้นอื่นๆ ซึ่งเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยนะคะ ปกติแล้วพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็ต้องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่ว่า พิพิธภัณฑ์ของเราอะค่ะสามารถนำเอาเรื่องราวนะคะ ทางด้านเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทยเนี่ยมานำเสนอในด้านของทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยค่ะ นะคะ สนใจก็มาเยี่ยมชมได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ